สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากค่ะ ใบเรือสุริยะ หรือ Solar Sails เป็นแนวคิดที่เอ่อเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะคะ ขับเคลื่อนยานอวกาศโดยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงเลย ใช้แค่แสงอาทิตย์ล้วนๆ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้อ้างอิงจากบทความใน Universe Today นะคะ จะพาไปดูความท้าทายสำคัญเลย แล้วก็เอ่อวิธีแก้ปัญหาใหม่ที่น่าสนใจมากๆ คำถามสำคัญเลยก็คือว่าเราจะคุมยานที่ใช้ใบเรือใหญ่ ๆ เบาๆ แบบนี้ได้ยังไง ให้มันหันไปทางที่เราต้องการ ทั้งๆที่โดนแสงอาทิตย์ดันตลอดเวลา มันจะไม่ง่ายเลยนะคะ มาลองดูกันค่ะ ขอเริ่มที่หลักการง่าย ๆ ก่อนนะคะ ใบเรือสุริยะเนี่ยมันคืออะไรคะ
ครับ มันก็คือแผ่นสะท้อนแสงขนาดใหญ่มากๆครับ อาจจะกว้างเป็นหลายสิบเมตรเลย
โหสิบเมตร ใหญ่มาก
ใช่ครับ แต่ว่ามันบางแล้วก็เบามาก หนักแค่ไม่กี่กิโลกรัมเอง
ค่ะ
หลักการก็คือมันอาศัยแรงดันเล็กๆ จากอนุภาคแสงหรือโฟตอนที่มาจากดวงอาทิตย์เนี่ยแหละครับ คล้ายๆ เรือใบที่กางใบรับลมในทะเลเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเรือใบจริง ๆ แต่เปลี่ยนจากลมเป็นแสงแทน
ถูกต้องครับ แต่ไอความใหญ่กับความเบานี่แหละครับ ที่เป็นโจทย์ยากทางวิศวกรรม โดยเฉพาะเรื่องการควบคุมทิศทาง หรือที่เรียกว่า attitude control
การควบคุมทิศทางมันยากยังไงคะ ปกติยานอวกาศเขาก็ควบคุมกันได้นี่นา
ครับ ปกติยานทั่วไปเนี่ย เขาจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า วงล้อปฏิกิริยา หรือ reaction wheels
วงล้อปฏิกิริยา
ครับ มันทำงานคล้ายๆไจโรสโคป คือหมุนหมุนๆเพื่อสร้างแรงบิด ปรับให้ยานหันไปในทิศทางที่ต้องการ
อ๋อ เหมือนมีลูกข่างอยู่ข้างใน ช่วยหมุนยาน
ประมาณนั้นเลยครับ แต่พอมาเป็นใบเรือสุริยะที่ทั้งใหญ่ ทั้งเบา แล้วก็โดนแรงดันแสงอาทิตย์กระทำอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสิครับ
ค่ะ
วงล้อพวกนี้ต้องทำงานหนักมากครับ เพื่อต้านแรงภายนอกตลอดเวลา จนมันหมุนเร็วเกินไปเร็วมาก
เร็วเกินไปแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ๆ มันจะถึงจุดที่เรียกว่าอิ่มตัวครับ หรือ saturation
อิ่มตัว
คือมันหมุนเร็วสุดๆ แล้ว เร่งความเร็วเพิ่มไม่ได้อีกต่อไป ก็เลยไม่สามารถสร้างแรงบิดเพิ่มเพื่อปรับทิศทางยานได้อีก
อ้าว แล้วอย่างนี้จะคุมยานได้ยังไงล่ะคะ
นี่แหละครับปัญหา อย่างภารกิจ LightSail สอง ที่เคยส่งไป เขาต้องคอยใช้อุปกรณ์อีกอย่างคือ แท่งแรงบิดแม่เหล็ก Magnetic Torque Rods มาช่วยลดความเร็วสะสมของวงล้อพวกนี้แทบทุกวันเลย
อ๋อ ต้องคอยรีเซ็ตมันตลอด
ใช่ครับ ซึ่งการทำแบบนั้นมันก็ลดประสิทธิภาพโดยรวมของภารกิจลงไป เพราะต้องเสียเวลามาจัดการเรื่องนี้
แปลว่าระบบควบคุมแบบเดิมๆมันเอ่อรับมือใบเรือใหญ่ ๆ ไม่อยู่สินะคะ แล้วทางออกใหม่ที่น่าสนใจที่ว่าคืออะไรคะ
นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นเลยครับ นักวิจัยจาก University of New South Wales เขาเสนอแนวคิดใหม่ ได้แรงบันดาลใจจากภารกิจ ไอคารอส ของญี่ปุ่น ที่เคยใช้เทคนิคคล้ายๆ กันนี้สำเร็จมาแล้ว
ไอคารอสของญี่ปุ่น
ครับ เขาเรียกระบบใหม่นี้ว่า อุปกรณ์ควบคุมการสะท้อนแสง หรือ Reflectivity Control Devices ชื่อย่อคือ RCDs
อุปกรณ์ควบคุมการสะท้อนแสง ฟังดูซับซ้อนจังค่ะ
จริง ๆ หลักการมันฉลาดมากเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันเป็นแผ่นฟิล์มบางๆ ที่ฝังผลึกเหลวไว้ข้างใน คล้ายๆ กับหน้าจอ แอล ซี ดี หรือกระจกไฟฟ้าตามอาคารนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ นึกภาพออก
แผ่นฟิล์มพวกนี้เราสามารถใช้ไฟฟ้าควบคุม ให้มันเปลี่ยนคุณสมบัติได้ครับ จะให้มันสะท้อนแสงได้ดีเหมือนกระจกเงา หรือจะให้มันกระจายแสงออกไปเหมือนพื้นผิวด้านๆก็ได้
โห เหมือนเราเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนความเงาของพื้นผิวใบเรือได้ตามใจเลย สุดยอด แล้วมันมาช่วยควบคุมทิศทางได้ยังไงคะ
ถูกต้องครับ การที่เราเปลี่ยนความสามารถในการสะท้อนแสงของพื้นที่ส่วนต่างๆ บนใบเรือได้นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญ
ค่ะ
พอเราทำให้บางส่วนสะท้อนแสงมาก บางส่วนสะท้อนน้อย หรือกระจายแสงออกไป แรงดันแสงอาทิตย์ที่กระทำต่อพื้นที่เหล่านั้น มันก็จะไม่เท่ากัน
อ๋อ เกิดความไม่สมดุลของแรงดัน
ใช่ครับ ความไม่สมดุลของแรงดันนี้แหละ ที่มันสร้างแรงบิด หรือ torque ขึ้นมา ช่วยหมุนหรือปรับทิศทางยานได้โดยไม่ต้องพึ่ง reaction wheels อย่างเดียว
ว้าว ฉลาดมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเขาออกแบบการทำงานของมันยังไงคะ
นักวิจัยเขาออกแบบกลยุทธ์ไว้ สอง โหมดหลักๆ ครับ คือโหมดปกติเนี่ยยานก็จะใช้ reaction wheels เป็นหลัก เพื่อชี้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ หรือสายอากาศไปยังเป้าหมาย เช่น ชี้กลับมายังโลกอย่างแม่นยำ
ค่ะ อันนี้คือการทำงานปกติ
ใช่ครับ แต่พอดวงล้อเริ่มหมุนเร็วขึ้น ใกล้จะถึงจุดอิ่มตัว
ค่ะ
ระบบก็จะสลับไปโหมดที่ สอง คือหันหน้าใบเรือเข้าหาดวงอาทิตย์โดยตรงเลย เพื่อให้ RCDs ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุด
แล้ว RCDs ทำงานยังไงในโหมดนี้คะ
ในโหมดนี้ RCDs จะทำงานเป็นคู่ๆครับ คือสั่งให้ RCDs บางส่วนสะท้อนแสงเต็มที่เลย เหมือนกระจกเงา ส่วนอีกบางส่วนก็สั่งให้มันกระจายแสงออกไปเหมือนพื้นผิวด้าน
อ๋อ สร้างความแตกต่างกันอย่างชัดเจน
ครับ การสร้างความไม่สมดุลของแรงดันแสงอาทิตย์แบบจงใจและควบคุมได้นี้ มันจะสร้างแรงบิดในทิศทางตรงข้ามกับที่วงล้อกำลังหมุนเร็วเกินไป
เพื่อให้ไปชะลอความเร็ววงล้อ
ถูกต้องครับ มันจะช่วยลดโมเมนตัมส่วนเกินของวงล้อ หรือที่เรียกว่า desaturate วงล้อ พูดง่ายๆก็คือช่วยรีเซ็ตให้วงล้อกลับมาทำงานได้ตามปกติอีกครั้ง โดยไม่ต้องพึ่งแท่งแรงบิดแม่เหล็กเหมือนเดิม
เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้แสงอาทิตย์มาแก้ปัญหาที่เกิดจากแรงดันแสงอาทิตย์นั่นเอง เป็นวิธีที่เอ่อแยบยลมากค่ะ แล้วแนวคิดนี้เขาได้ทดลองทดสอบอะไรบ้างหรือยังคะ
มีการทดสอบผ่านการจำลองในคอมพิวเตอร์ครับ เขาใช้โมเดลยานอวกาศคล้ายๆกับ LightSail ทู เลย แล้วจำลองให้มันโคจรรอบโลกที่ความสูง เจ็ดร้อย กิโลเมตร
ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ
ผลน่าทึ่งมากครับ ถ้าไม่มี RCDs เนี่ย วงล้อ Reaction Wheels จะหมุนจนอิ่มตัวภายในเวลาแค่ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือ สอง วันเอง
แค่ สอง วันเองเหรอคะ
ครับ แต่พอใส่ระบบ RCDs เข้าไปในแบบจำลอง ระบบสามารถทำงานต่อเนื่องได้อย่างราบรื่นนานกว่า หนึ่ง สัปดาห์เลยนะครับ
โห ต่างกันเยอะมาก
ใช่ครับ โดยระบบจะมีการสลับโหมดไปใช้ RCDs เพื่อช่วยลดโมเมนตัมส่วนเกินของวงล้อ ประมาณ ห้า ชั่วโมง ทุกๆ ราวๆ สอง วัน
แล้วการสลับโหมดนี่ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานครับ ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเร็วมาก ตัว RCDs ในแบบจำลองก็สามารถสร้างแรงบิดได้ประมาณ เจ็ดจุดสี่ ไมโครนิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอที่จะต้านทานการสะสมโมเมนตัมที่เกิดขึ้นได้ครับ
ฟังดูเหมือนว่ามันใช้ได้ผลจริง ๆ เลยนะคะในการจำลอง แล้วข้อดีสำคัญสำคัญของเจ้า RCDs นี่ นอกจากเรื่องแก้ปัญหา reaction wheel saturation แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ข้อได้เปรียบสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือมันเหมาะมาก ๆ กับภารกิจสำรวจอวกาศห้วงลึก หรือ Deep Space Missions
ทำไมถึงเหมาะกับอวกาศลึกล่ะคะ
เพราะว่า RCDs มันทำงานได้โดยอาศัยแค่แสงอาทิตย์อย่างเดียวเลยครับ ไม่เหมือนกับแท่งแรงบิดแม่เหล็กที่ต้องอาศัยสนามแม่เหล็กของโลกในการทำงาน
โอ้จริงด้วยพอออกไปไกลๆโลกมากๆ ก็ไม่มีสนามแม่เหล็กให้ใช้แล้ว
ใช่ครับ ดังนั้นเราสามารถใช้ RCDs ควบคุมยานที่เดินทางไปสำรวจดาวเคราะห์น้อย ไปดาวอังคาร ดาวพฤหัส หรือแม้แต่ออกนอกระบบสุริยะไปเลยก็ได้
นี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ เพราะการควบคุมยานในอวกาศลึกนี้เป็นเรื่องท้าทายมาตลอด
ครับ นอกจากนั้นข้อดีอีกอย่างคือความเรียบง่ายทางกลไกครับ คือมันไม่มีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวเลย เป็นแค่แผ่นฟิล์ม
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่ามันซับซ้อนน้อย โอกาสที่จะเสียก็น้อยลงไปด้วย แล้วก็น้ำหนักเบามาก เพิ่มน้ำหนักให้ยานน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับวิธีควบคุมแบบอื่นๆ เช่นการใช้ระบบ Gimbals หรือการใช้มวลเคลื่อนที่ moving masses
ลดความซับซ้อน ลดน้ำหนัก ลดโอกาสเสีย ดีมาก ๆ เลยค่ะ
และอย่างที่บอกไปตอนต้นครับว่าเทคโนโลยีพื้นฐานของ RCDs แบบนี้ มันเคยถูกใช้งานจริงและพิสูจน์แล้วในภารกิจ Icarus ของญี่ปุ่น
แสดงว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วและพิสูจน์แล้วด้วยไม่ใช่แค่แนวคิดใหม่ลอยๆ
ประมาณนั้นครับทำให้มันมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีก
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะคะ แล้วมันมีข้อจำกัดหรือข้อด้อยอะไรบ้างไหมคะตอนนี้
เอ่อ ตอนนี้ระบบ RCDs ที่ออกแบบและจำลองมาเนี่ย มันยังควบคุมการหมุนได้แค่ สอง แกน จากทั้งหมด สาม แกนที่ต้องควบคุมยานอวกาศนะครับ
อ๋อ ยังไม่ครบทั้ง สาม แกน
ครับ อาจจะต้องมีระบบอื่นเข้ามาช่วยเสริมบ้าง เพื่อให้สามารถควบคุมการหมุนได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกทิศทาง แต่ถึงอย่างนั้นนี่ก็ถือเป็นก้าวที่สำคัญมากๆแล้วครับ ที่ทำให้แนวคิดเรื่องการควบคุมใบเรือสุริยะ มันดูเป็นจริง และทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ
ลองนึกภาพว่ามันเหมือนกับเรามีสีอัจฉริยะที่ทาลงไปบนใบเรือ แล้วสีนั่นมันช่วยบังคับทิศทางยานได้เลย
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากค่ะทำให้เห็นภาพเลย
ครับ ซึ่งแนวคิดนี้มันจะทำให้ใบเรือสุริยะเนี่ยมีความน่าเชื่อถือและน่าสนใจมากขึ้นเยอะเลยสำหรับภารกิจสำรวจอวกาศในอนาคต
เป็นเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นจริง ๆ นะคะ สรุปแล้ว RCDs นี่มีความสำคัญยังไงกับอนาคตของการสำรวจอวกาศคะ ช่วยย้ำอีกทีได้ไหมคะ
ครับ RCDs เนี่ยถือเป็นเทคโนโลยีสำคัญเลย ที่จะมาช่วยปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของใบเรือสุริยะทำให้รูปแบบการเดินทางในอวกาศที่เอ่อสวยงาม สง่างาม แล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงเลยเนี่ย
ค่ะ
ให้มันมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วก็ใช้งานได้จริงมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการสำรวจอวกาศห้วงลึกที่มันท้าทายมากๆ แล้วก็อยู่ไกลเกินกว่าที่สนามแม่เหล็กโลกจะไปช่วยเรื่องการควบคุมได้
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ ฟังแล้วก็ทึ่งนะคะ การที่เราสามารถพัฒนาสิ่งที่ดูเผินๆอาจจะเหมือนแค่สีหรือแผ่นฟิล์มบางๆ ที่เคลือบบนพื้นผิว ให้กลายเป็นระบบควบคุมยานอวกาศที่ซับซ้อนได้นี่
ครับผม
ในการเดินทางสู่อวกาศที่เรามองว่ามันซับซ้อนมากๆ เนี่ย อาจจะมีคำตอบง่าย ๆ ที่มันซ่อนอยู่บนพื้นผิวแบบนี้ รอแค่เราจะมองเห็นมันแล้วก็หาวิธีนำมาใช้หรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ค่ะ